ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Brazilian giant blonde นะครับ มี สีนะครับมีสีชมพูที่ขนนะครับ แล้วก็นิสัยค่อนข้าง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ RGspider นะครับพบกับผม มิสเตอร์ Wrangle นะครับห่างหายไปนานอีกแล้วนะครับ ต้องขอโทษทีเพราะไม่ค่อยว่างเลยครับ ช่วงนี้เป็นหน้า High Season นะฮะ ก็ต้องพาฝรั่งขึ้นขึ้นลงลงป่าบ่อยๆ ก็ไม่ได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับผมว่างนะครับก็เลยมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แน่นอนครับ เจอกับแรงโก้ก็ต้องมีแมงมุมมาให้รู้จักกันนะครับ ผมตัวนี้เป็นตัวรักของผมอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับด้วยความที่เขามีรูปร่างที่ถึกบึกบึนนะครับ แล้วก็มีสีที่สวยงามนะครับ ผมและก็นิสัยที่น่ารักด้วยนะครับ ก็มามาชมตัวกันเลยดีกว่านะฮะไม่พูดมากนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวอาจจะน่าเบื่อกันนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Brazilian giant blonde นะครับ น้องสวยสยองของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวตากล้องเดินเข้ามาช้าๆ ตัวนี้เคลียร์เลิศนิดหนึ่งฮะ อ่าครับ จริงๆอ่ะมันถึง ครบกำหนดที่จะต้องเปลี่ยนรองพื้นและดูจากสภาพนะครับ แต่ผมไม่มีเวลาก็เลย ให้อยู่อย่างนั้นไปก่อนนะครับ แล้ววันนี้ว่างเอ้ยไหนๆก็จะเปลี่ยน รองพื้นแล้วก็จัดตู้ใหม่ให้เลยกัน แล้วก็มาถ่ายคลิปให้เพื่อนดูนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Brazilian giant blonde นะครับ มี สีนะครับมีสีชมพูที่ขนนะครับ แล้วก็นิสัยค่อนข้างที่จะหวงถิ่นนิดหนึ่งนะครับผม ก็ตัวนี้เป็นตัวเต็มวัยนะครับ เพศเมียฮะ สวยมากที่ดูเนี่ยเดี๋ยวผมมา มันเล่นกับมันนิดนึง นี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราจะเปลี่ยนบ้านให้วันเนี้ยเออนะฮะ ก็ให้ดูนิดนึงก่อน <laughs> เอ่อ ตู้นะฮะควร จัดยังไงนะครับอย่างเหมาะสมนะครับ ก็เดี๋ยวตากล้องเข้ามาใกล้ๆเนาะ นะฮะตัวนี้นะฮะมีไซส์อยู่ประมาณห้านิ้วกว่าๆนะฮะอยู่ในไซส์ห้านิ้วกว่าๆเราควรจะใส่รองพื้นให้เยอะๆนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเขาลอกคราบเนี่ยฮะก็จะต้องการอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ ผมก็รองพื้นพวกเราเนี่ยจะช่วยได้นั่นเองนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ นิ้วเนี่ยผมแนะนำเลย เยอะไม่เป็นไรนะครับ แต่น้อยเนี่ยนะครับเป็นปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนก็แล้วแต่เนี่ยให้สูงกว่าพื้นเนี่ยประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะฮะมันจะดีมากเลย สี่ นิ้วยิ่งดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายดินสายโพรงหรือไอ้สายขุดนะชอบขุดสายขุดนี้ชอบเลยยิ่งรองพื้นเยอะๆเนี่ยครับเขาจะไม่เครียดนั่นเองนะครับ ก็มีอะไรบ้างในตู้นะฮะในตู้นะฮะอืมก็รองพื้นผมสามนิ้วนะฮะแล้วก็ใส่ รองพื้นด้วยสเปกซัมมอสนะครับโรยหน้าดินไปเวลาเราไปฉีดน้ำเนี่ยถ้ามันชื้นจนเกินไปพวกนั้นจะไปดูดซับนะฮะคุมความชื้นนั่นเองนะครับตกแต่งด้วย ต้นไม้ปลอมนะครับผมและก็ขอนไม้จริงนะครับนี่ต้นไม้ปลอมนะครับ ตู้นะฮะตู้ขนาดเท่าไหร่นะครับ ความสูงประมาณ สามสิบ เซนนะครับผมแล้วก็ความกว้างเนี่ยประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรนะครับผมเป็นไซส์ที่ผมออกแบบเลยเองเลยนะครับ เล็กกว่านี้ได้ไหมมันก็ได้นะครับผมมันก็ได้สักสามสิบ สามสิบ สามสิบเนี่ยมันก็ได้แต่ สี่สิบเนี่ยจะเหมาะกับไซส์นี้มากนะครับผม background ทำยังไงนะครับ ผมได้ทดลองทำหลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นไปดูคลิปฝรั่งมานะครับมันก็ทำแบบว่ามีโฟมนะครับ แล้วก็ ใช้เป็นเขาเรียกซิลิโคนยิงแล้วก็ใส่นู่นนี่นั่นนะฮะแต่มันไม่ work สำหรับสายเลี้ยงพอหลังจากที่ผมทำเสร็จเนี่ยผมก็จะใส่แมงมุมหนึ่งเดือนผ่านไปมันกัดกระจุยกระจายเลยกลายเป็นดูไม่สวยงามเลยครับ ก็แก้ไขอยู่หลายรอบทำยังไงดีก็อันนี้ work ที่สุดนะครับผมปริ้นรูปจากคอมพิวเตอร์นะครับผมแล้วก็เอามาแปะด้านหลังเลยนะครับผมแต่อันเนี้ยไม่ได้ทำแบบนั้นนะฮะอันเนี้ยผมสั่งมาจาก ในเว็บ Shopee ต่างๆเลยครับมันมันมีเยอะแยะนะฮะมันใช้สำหรับ background พวกที่เลี้ยงปลาใช้เลี้ยงปลาแล้วผมมาดัดแปลงนิดหน่อยก็มาแปะเพราะว่าเวลาเราล้างตู้เนี่ยไอกระดาษเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันทำจากอะไรมันกันน้ำด้วยนะครับผมมันจะดีกว่าที่เราปริ้นมานั่นเองนะครับผมก็ สวยงามนะครับสวยงามนะครับแต่มันมีข้อจำกัดคือเราเลือกลายไม่ได้นะครับแต่ว่าเราไปปริ้นเองเนี่ยเราสามารถเลือก background ที่เข้ากับธรรมชาติกับถิ่นอาศัยของแมงมุมชนิดนั้นๆนะครับผมแต่อันเนี้ยผมเลือกไม่ได้เนี่ยแต่จัดมามันก็เข้ากันก็เอาไปก่อนนะครับมันดูดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีก็ได้นะครับไม่มีก็ได้ไม่จำเป็นว่าต้องมีนะครับแต่ผมอยากให้มันสวยๆไงนะฮะก็เลยจัดเต็มให้มาเลยแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับก็คือถ้วยน้ำนะครับถ้วยน้ำแล้วก็ไอจุดที่แอบจุดที่ซ่อนของมันเนี่ยนะฮะควรจะ เยอะๆนิดนึงนะครับไม่น้อยจนเกินไปเวลามันรู้สึกแมงมุมพวกเนี้ยมันไม่ชอบแสงที่จ้าๆนะครับเวลามันรู้สึกว่าแสงจ้าเกินไปมันก็จะเข้าไปแอบนะครับกับสิ่งที่เราหาให้มันนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าที่แอบน้อยไปเนี่ยมันจะเครียดนะครับแล้วก็มันจะ ไม่กินอาหารนะครับนั่นไม่เป็นเรื่องดีนะครับกับแมงมุมแน่นอนนะครับผมก็ไม่ได้เก่งหรอกครับคือประสบการณ์ที่เลี้ยงมาก็ อืมนะครับผมก็ได้สังเกตพฤติกรรมทุกวันนะครับมันก็เออชอบแบบนี้แบบนี้ก็มาบอกเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนเพื่อนได้ฟังนั่นเองครับก่อนที่ผมจะจับเจ้าบราซิเลียนของเราลงกล่องนะครับผมเรามารู้จักกับ เจ้าชนิดนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับผม <coughs> อย่างเช่นนะฮะ ข้อมูลคร่าวๆนะครับ ชื่อสามัญเนี่ยก็เหมือนที่ผมเอ่ยไปต้นคลิปนะครับจะชื่อว่า Brazilian giant blonde นะครับผมนี่ก็คือชื่อสามัญของเราหรือที่เราใช้เรียกกันนั่นเองครับชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อวิทยาศาสตร์นะครับเราจะเรียกว่า Nhandu tripepii ใช่ไหมตากล้อง ใช่นะครับ มันจะเรียก Nhandu tripepii อะไรประมาณนั้นนะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยที่เขาไม่ค่อยเรียกเพราะว่ามันออกเสียงยากมากนะครับ แต่ถ้าผมแนะนำระหว่างชื่อสามัญกับชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ย เราควรจะจำชื่อวิทยาศาสตร์นะฮะของมันดีกว่านะครับ ของมันดีกว่า เพราะว่าบางคำเนี่ยนะครับชื่อสามัญเนี่ยมันจะคล้ายๆกับหลายชนิดเลยมันไม่แน่นอนนะฮะแต่ถ้าเราค้นหาข้อมูลมาเนี่ยแล้วใส่ชื่อวิทยาศาสตร์นี่คือแน่นอนนะครับ คือจะตรงตรงกับสปีชีส์นั้นๆเลยนะครับ ก็จะออกเสียงว่า Nhandu tripepii นะฮะประมาณนั้นนะครับ ผมเรียกว่า Nhandu นะฮะขนาดโตนะครับขนาดโตเต็มที่เนี่ยครับก็ประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวเนี้ยยังไม่ถึง หกถึงเจ็ด นิ้วเลยนะครับ ประมาณ ห้า นิ้วนะครับยังไม่ถึง หก นิ้วนะครับซึ่งสามารถโตได้อีกนั่นเองนะครับผมก็ที่ผมเลี้ยงมาประมาณ สาม ปีได้เลยแหละที่รับจากเจ้าของ อีกคนหนึ่งนะครับผมประเภทนะครับเป็นประเภทของแมงมุมดินก็อยู่ตามพื้นดินนะครับ ไม่ชอบปีนป่ายนั่นเองนะครับ ก็ทำโพรงอยู่พื้นดินนั่นถือหรือที่เราเรียกว่าสายดินนั่นเองนะครับผมหมวดหมู่นะฮะหมวดหมู่โลกใหม่นะครับผมไอ้หมวดหมู่เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองอ่าประเภทนะครับหนึ่งก็คือโลกใหม่และก็โลกเก่านะฮะโลกใหม่เราเรียกโลกใหม่หรือ New world นะครับเลขหนึ่งประเภทก็คือโลกเก่าหรือ Old world นะครับเอ่อโลกใหม่หมายถึงอะไรหมายถึงแมงมุมที่ค่อนข้างนิสัยไม่ดุร้ายไม่ก้าวร้าวนะครับผมแต่พวกโลกใหม่เนี่ยมันไม่ดุร้ายก็จริงนะครับผมแต่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งความพิเศษของมันก็คือมันจะมีขนที่ระคายเคืองหรือขนคันนั่นเองเวลามัน alert นะมันรู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ยนะฮะมันจะใช้ขาหลังนะครับของมันนะฮะเตะเตะขนที่บริเวณก้นของมันนะครับและขนพวกนี้จะฟุ้งจะลอยมา ถ้าสมมติมาโดนตัวเราเนี่ยคือคันมากๆ อย่างเช่นนี้เนี่ยผมโดนไปคือโคตรคันเลยนะครับผมแต่โลกเก่าเนี่ยครับประเภทโลกเก่าเนี่ยมันจะไม่มีขนที่คันนะครับผมแต่นิสัยของมันเนี่ยก็จะก้าวร้าวโคตรๆเลยนะครับ คือแบบว่าถ้าเอาไม้ไปแหย่เนี่ยก็คือยกขาขู่แล้วก็โชว์เขี้ยวให้เราเห็นนั่นหมายความว่าคือเขาพร้อมที่จะกัดเราแล้วนั่นคือแมงมุมอยู่ในโลกเก่าหรือ Old world นะแต่ถ้าไอ้โลกใหม่เนี่ยนะครับแมงมุมที่อยู่ในหมวดหมู่ของโลกใหม่เนี่ยมันจะไม่มีนิสัยที่ก้าวร้าวนะครับ แต่มันจะเตะขนกันนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีสองประเภทนะครับก็ตัวนี้อยู่ในประเภทของ New World ก็ค่อนข้างที่จะใจดีไม่ก้าวร้าวนั่นเอง แต่มีขนคันนะครับผมอาจารย์อ่ะมาต่อมานะครับ อาจจะอัตราการเจริญเติบโตนะครับปานกลางนะฮะโทษทีนะครับถ้าพูดทองแดงไปพอดีพูดหลังไม่ถนัดไม่ค่อยได้ใช้เลยนะฮะอายุขัยนะครับในเพศเมียก็จะอยู่ได้ สิบถึงสิบเอ็ด ปีนะครับผมเพศผู้ก็ สี่ถึงห้า ปีนะครับอย่างที่รู้รู้กันนะครับเพศผู้ของ Tarantula ก็อยู่ได้ถึง สี่ ห้า หก ปีก็ตายนะครับเขาเกิดมาเพื่อที่จะผสมพันธุ์นั่นเองนะครับผมแหล่งกำเนิดนะครับแหล่งกำเนิดก็ ป่าของประเทศบราซิลนะครับก็อย่างชื่อของมันนะครับบราซิลนั่นเองนะครับผม ก็ความชื้นนะครับที่ผมเลี้ยงก็อยู่ประมาณสัก หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าใครไม่รู้ว่าไอ้เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมันหายังไงนะครับผมก็ไปซื้อเครื่องวัดมานะครับผมเอ่อมันจะชัวร์แน่นอนนะครับผมก็ ง่ายๆครับพวกนี้ง่ายๆก็ฉีดน้ำอาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็ได้นะครับผม สภาพอากาศที่แนะนำนะครับอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศานะครับซึ่งเป็นอุณหภูมินะครับที่เหมาะสมกับ Tarantula หลายชนิดเลยไม่ไม่ใช่ว่าเท่าแต่ Tarantula ชนิดนี้นะครับก็หลายๆชนิดเลยอยู่รวมกันได้นะครับ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด หมายถึงอะไรก็หมายถึงว่าไม่ใช่ว่า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม มันจะอยู่ไม่ได้แล้วก็ไม่ใช่ว่า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ มันก็จะอยู่ไม่ได้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ย อุณหภูมินะครับตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เนี่ยคือมันเหมาะกับมันนะครับแต่ว่าเหมือนขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยเหมือนสักประมาณ ยี่สิบสี่ แล้วอยู่มา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สามารถมันมันอยู่ได้ไหมมันก็อยู่ได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าคือมัน สามสิบ ตลอดเวลานะครับแต่ไม่ใช่มันว่า ยี่สิบสี่ ในห้องที่เราเลี้ยงตลอดเวลานะครับคืออย่างนั้นไม่เหมาะนะครับแต่หมายถึงว่าอุณหภูมิเหมือนเราเปิดแอร์เนี่ยสามารถ ยี่สิบหก มั่ง ยี่สิบเจ็ด มั่ง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มั่งอะไรประมาณนี้นะครับสลับไปสลับมามันก็อยู่ได้แต่ขอให้อยู่ระหว่างถึง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเนี่ยคือมันจะเหมาะกับมันมากนะครับไม่ใช่ว่ามากจนเกินไปแล้วก็ค้างคืออุณหภูมิไม่ลงเลยนะแมงมุมมีปัญหาแน่นอนนะครับผมข้อควรระวังอย่างที่ผมได้บอกไประหว่างโลกใหม่กับโลกเก่านะฮะก็พวกนี้อยู่ในโลกใหม่ก็แน่นอนว่ามันต้องมีขนคันนะครับเราก็ควรระวังนิดนึงนะครับ ขนคันนะครับคืออีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็เหมือนตู้เนี่ยนะฮะผมจะ รีเฮาส์หรือเปลี่ยนบ้านให้มันนั่นเองนะเวลาเราย้ายแมงมุมเนี่ยไปอยู่ในตู้ใหม่แล้วเนี่ยรองพื้นหรือกล่องนะที่เราจะเอาไปล้างเนี่ยควรใช้ถุงมือนะครับผมเพราะว่าอาจจะเป็นเศษขนนะครับหรือเศษคราบขนที่เข้าไปอยู่ในรองพื้นเนี่ยถ้าเราใช้มือเปล่าๆนะครับมาล้างภาชนะนะฮะในบ้านเก่าของเขาเนี่ยมือเราแสบแน่นอนนะครับทำไมผมถึงพูดได้เจอมากับตัวนะครับก็อยากมาบอกให้เพื่อนๆได้ชมฟังนั่นเองครับ <coughs> โอเคเรารู้จักข้อมูลกับเจ้า Brazilian giant blonde กันแล้วนะครับก็ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือนะย้ายเขานั่นเองนะครับ โอเคมาดูสิเข้ามาเลย ตัวนี้ผสม แล้วนะครับแต่ไม่สำเร็จนะครับเขาไล่ตัวผู้นะครับก็ต้องพยายามต่อไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอหยิบนิดนิดนึงนะครับวิธีการย้ายนะครับควรทำยังไงนะครับก็นี่เรามีแก้วใช่ไหมครับก็มี พู่กันนะครับหรือใช้อะไรก็ได้ที่นิ่มๆนะฮะ ก็มันนี้เลยนะครับครอบแล้วก็ไล่เขาออกไปไล่เขาออกไป ไล่เขาออกไปเดี๋ยวเขาก็จะคลานขึ้นไปในแก้วเองนะฮะ ตัวนี้เนี่ยสวยมากนะครับแล้วก็ใส่นั่นนั่นนั่นเห็นไหมครับมันจะขีดขนแล้วนะฮะก็ นั่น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 ไอ้ย่า อย่างที่ผมบอกไปขนพวกนี้ถ้ามันโดนเราเนี่ยคือคันแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมถ่ายคลิปเสร็จนะฮะผมก็ ต้องไปอาบน้ำแล้วแหละ นะฮะ ก็ปล่อยเลยวางเลยนะฮะวางเลยเดี๋ยวมันจะ ออกมาเองนะครับผมจริงๆแล้วผมจะปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับแต่นี่เรามาถ่ายคลิปเราต้องให้ออกเพื่อความสวยงามนะฮะออกมาลูกลูกนะนิ่มๆนะนิ่มๆนิ่มมากๆนิ่มจน เอ่อ โอเคลงไปลูกบ้านใหม่สวยไหมดีกว่าอยู่ในกล่องเนาะ คิดลงไปสิโอเคนะครับภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ ก่อนที่เราจะเอาแมงมุมลงไปในบ้านใหม่นะฮะเราควรจะใช้ฟอกกี้นะครับสเปรย์ฉีดน้ำเนี่ยควรพรมน้ำสักนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องเยอะพอให้ชุ่มๆนะครับชื้นๆสักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะเอาแมงมุมใส่ลงไปนะครับแต่นี่ผมฉีดให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับน้ำเป็นสิ่งสำคัญนะครับแมงมุมยิ่งใหญ่ยิ่งทานน้ำเยอะเราก็ควร ใส่น้ำเลยนะครับผม <coughs> แค่นี้นะครับผม กับเจ้า Brazilian giant blonde นะครับ Nhandu tripepii นะโอเคเดี๋ยวมาดูความสวยงามเนี่ยมันจะเริ่มเช็คบ้านใหม่แล้วดูสิ นะฮะก็ขั้นตอนต่อไปก็อยู่ที่เขาเอ้ยอยู่ที่เธอแล้วแหละว่าเธอจะเขาจะจัดบ้านยังไงนะครับก็แล้วแต่นางก็แล้วกันนะครับผม ก็ต้องรีบถ่ายรูปไว้วันแรกตู้ที่เราจัดเนี่ยจะสวยเป็นพิเศษก็หลังจาก สองสาม วันเขาจะรื้อเขาจะจัดบ้านของเขาเองนะครับก็แล้วแต่เขาชอบปล่อยเขาเลยนะครับผม อืมดูสิอ่ะ โอเคนะครับก็ ภารกิจเสร็จสิ้นไปหนึ่งชนิดนะครับกับการ rehouse ของ Brazilian giant blonde นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมอยากเอ่อ ถ่ายวิดีโอนี้ฮะให้เพื่อนๆได้ดูกันมาแชร์ประสบการณ์สำหรับใครที่เลี้ยงแมงมุม Tarantula อยู่นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวจะทยอยนะฮะช่วงนี้ก็ค่อนว่างอยู่เดี๋ยวทยอยทำคลิปแต่ละชนิดฮะนำแมงมุมทั้งหลายในโลกนี้นะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนั่นเองนะครับก็ต้องขอโทษสำหรับใครที่ฟังแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเพราะว่าภาษากลางผมเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับเป็นคนใต้นะครับก็พูดอาจจะเพี้ยนๆบ้างนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับผม ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับนี้เดี๋ยวให้ดูอีกทีมาก่อนเราที่จะก่อนที่เราจะปิดกล้องมาตากล้องมาให้กูนิดนิดนึงนะ ไอ้ส่องลงไปข้างในผมว่ามันสวยนะตัวเนี้ยถ้าใคร ที่เลี้ยงตอนนี้ยังไม่มีชนิดนี้ผมว่าคืออ่าต้องต้องเก็บเลยต้องเก็บมาไว้เลยนะฮะผมต้องอยู่ในคอลเลกชันแน่นอนครับสวยมากๆนะครับผม โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวทยอยนะฮะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันแน่นอนนะครับสัญญาเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปกับภาพสวยๆของเจ้า Giant Brazilian Blonde ของเรานั่นเองนะครับผมอ๋ออย่าลืมกันนะครับ Love your spider take care like your family and for today thank you for watching นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับบ๊ายบาย